นาผมเนี่ยหว่านหว่านข้าววันที่ สิบเจ็ด ที่ผ่านมาพายุเข้าพอดีหว่านวันแรกเย็นฝนตกเลยน้ำท่วมวันวันที่ สิบเจ็ด น้ำฝนก็ตก สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ สี่ วันติดธรรมดาถ้าเกิดเป็นข้าวปกติเนี่ยข้าวก็จะเน่าไปแล้วแต่ว่าเราใช้ถุงเงินผงทองเนี่ยฉีด ก็ทำให้ข้าวเนี่ยสามารถขึ้นใต้น้ำได้และข้าวก็วันวันที่ห้าเนี่ยฝนหยุดเราก็ไปดูข้าวข้าวขึ้นเขียวปกติคนคนย่ำนาเขาบอกว่าถ้าเกิดอย่างเงี้ยอาจจะต้องลูบหว่านใหม่แต่ผมบอกเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวรอดูสักนิดนึง ข้าวก็ขึ้นได้ปกติแล้วพอข้าวได้ประมาณสิบสองวันฉีดคุ้มค่าเราก็ใช้ถุงเงินผงทองแล้วก็สองตัวเนี่ยบวกกันฉีดสิบแปดไร่ธรรมดาเนี่ยใช้ยาคุมค่าเนี่ยห้าขวด ข้าวมันจะแดงอันนี้ก็คือฉีดแล้วข้าวไม่ไม่ไม่กระทบอะไรเลยข้าวเขียวปกติโตโตดีมากแล้วก็พอได้ฉีดได้สองสามวันก็รอน้ำข้าวข้าวโตใส่ปุ๋ยได้เลยที่ลุ่มน้ำไม่เสมอกันเนี่ยถ้าเกิดเป็นที่ลุ่มๆน้ำจะท่วมเวลาหล่อน้ำแต่อันเนี้ยไม่ท่วมเลย ข้าวโตหนีน้ำได้เลยยังยังที่ร้านเนี่ยลูกค้า ที่ที่แนะนำไปทุกเจ้าไม่มีเจ้าไหนบอกว่าไม่เขียว เขียวทุกเจ้าตามตามกลับมาเอาทุกเจ้าเกษตรกรยกนิ้ว